ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ทางเข้าของหน้าบ้านของ Einstein เลยเที่ยงร้อนๆนี้นะครับก็พลาดไม่ได้นะครับ ต้องสั่ง Sauvignon Blanc นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Chez Ingol นะครับ เป็นหนึ่งในร้านที่มา Annecy ก็ต้องมานะเพราะร้านใหญ่บรรยากาศดีมาก ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ร้าน Costerie and Wine Cafe นะครับ ร้านนี้มันจะมีคล้ายๆเนื้อเหมือนเนื้อย่างบนจานร้อนนะครับ แล้วก็เป็น wine bar ด้วย ร้านนี้อยู่ที่ Bern นะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเมือง Annecy ต่อจากนี้นะครับ โอเคครับ ตามกันมาเลยครับ นี่ฮะเมนูวัยรุ่นมากนะครับ เป็นกระดาษนะฮะปริ้นมาแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะครับ นี่ อันนี้เป็นหน้าของ starter นะครับ นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดู main กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง อ๋อมี brunch menu ด้วย ที่นี่เรามานะครับ เราต้องมาลองนี่เลยครับ Swiss Entrecôte Cafe De Costerie ฮะเขาเสิร์ฟไม่เหมือนที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรา มาลองชิมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นเมนู wine list เขาที่นี่โอ้นี่ format แบบเก๋ไก๋นะครับไวน์ก็หลากหลายนะครับ ดูนะฮะ
เห็น egg Benedict ก็อยากกิน
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไวน์นะครับ ชื่อ p i n นะครับ จากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยครับ เป็นองุ่นพันธุ์ Sauvignon Blanc นะฮะน่าลองมากเลย เดี๋ยวเรามาลองดู วันตอนเที่ยงร้อนๆนี้นะครับ ก็พลาดไม่ได้นะครับ ต้องสั่ง Sauvignon Blanc นะครับปกติ Sauvignon เนี่ยเป็นองุ่นที่อยู่ที่จูรานะครับ แต่ที่สวิสก็มีจะอยู่พวกเขาสูงๆหน่อย สีวันนี้นะครับ เป็นผมว่าเป็น medium นะครับ แต่เป็นเลมอนเขาเรียกว่าอะไรนะ green lemon แล้วกันนะฮะ นี่ออก green lemon นะครับ มีติดเขียวนิดนึง นะฮะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดูว่าเป็นไง กลิ่นก็ประมาณ medium intensity นะครับ แล้วเดี๋ยวเราลองชิมกันดูว่า Green apple นะครับ lemon zest นะครับ peach นะครับ ก็เป็นผลไม้พวกตระกูลเหมือน citrus นะครับ และที่สำคัญเลยเป็นเอกลักษณ์ของ Sauvignon Blanc คือมีกลิ่นคล้ายๆหินนะครับ หินที่มันแตก นะถามว่าทานกับอาหารอะไรส่วนใหญ่ก็จะคงเป็นพวกปลานะครับ ที่มาจากแม่น้ำ นะแต่วันนี้ต้องบอกเลยร้อนๆนะฮะดื่มแล้วเข้าไปยังไงก็สดชื่นนะครับ เพราะ acidity สูงมาก อ้าวนี่นะครับ เป็นเนื้อ entrecôte นะครับ Swiss entrecôte ที่ของทางร้านทำเป็นพิเศษนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาทอดกินกันเองอย่างนี้นะครับผม
Enjoy your meal.
Thank you ส่วนอันนี้นะครับเป็นริซอตโต้เลมอนนะครับ จานเห็นไหมฮะจานเบ้อเริ่มเลยนะครับ นี่นะครับเนยมันก็จะละลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวมันก็จะเริ่มทอดแบบ entrecôte นะครับผม พอทอดไม่ไหม้นะครับ กลิ่น Café de Paris นะครับ หรือกลิ่นเนยที่หมักไปด้วย herb นะครับ มันหอมมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ นี่ทอดปุดปุดปุดโอ้โหยังหอมเลยครับเนี่ย นี่นะครับ เป็น beef tartare นะครับ แบบสวิสนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูเลย ส่วนอันนี้นะครับเป็นซอยจุฝรั่งนะครับ หรือเรียกกันว่า beef tartare นะครับ คือเนื้อดิบสับนะครับ แล้วก็ใส่ onion ใส่ caper ใส่หลาย ๆ อย่างครับ แล้วก็ใส่ทาบาสโกนิดหน่อย
พริกไทยแล้วอร่อยขึ้น
อร่อยขึ้น ก็อร่อยดีครับผม รสชาติจัดดีฮะถ้ามาเมืองนอกอยากแก้เลี่ยนนะครับ แนะนำ beef tartare นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ หอมฮะ เนื้อไม่ได้ละลายในปากเหมือนเนื้อญี่ปุ่นครับ แต่รสชาติเนื้อเข้ม แล้วก็chewy นิดนึงครับแต่ทอดกินกับซอสเนี่ยสไตล์แบบเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเข้ากันดีมากเลยครับ ดึงเอาไว้หาตัวนี้ก็ พอไปกันได้ครับ ไม่ได้ดีที่สุดแต่พอไปกันได้ อยู่ที่ Bear Park นะครับ มาดูหมีกันนะฮะ เห็นหมีมากเลยครับ วันนี้ นี่นะครับ เมือง Bern ก็จะมีหมีนะครับหมีจริง ๆ นะครับ เนี่ย นี่นะครับ สวนหมีนะนั่นไงนั่นไงหมี ก็จะอยู่ใกล้กับ ริมแม่น้ำเลยนะครับที่ Bern โอ้เขาปล่อยหมีเดินเล่นอย่างนี้เลยเหรอ หมีจริงๆด้วยครับหมีเห็นหมีเลยครับ เห็นหมี นี่หมีจริงๆนะครับ เนี่ยตัวใหญ่มากเลยผมว่าผมใหญ่แล้วนะหมีมันใหญ่กว่าผมอีก <laughs>
แต่เหมือนเดี๋ยวมันเดินถึงจุดนึงมั้ยเนี่ย มันน่าจะเชื่อมอยู่ที่พื้นกันหมดเพราะเหมือนในตรงเนี้ยแม่จะไม่ได้เดินเลยจะเดินแถวพื้นเนี่ย อาจจะต้องเดินไปถึงจัตุรัสอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะครับหอนาฬิกาเก่าของเขานะครับ เราเดินกับถึง downtown แล้วเหนื่อยเหมือนกัน แดดก็ร้อนนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือบ้านของ Einstein นะครับเขียนว่า Einstein House นะครับ แต่ปัจจุบัน Einstein ก็มาเปิดคาเฟ่แล้วนะครับ เป็น Einstein Cafe and Bel Etage นะครับ <laughs> บ้าน Einstein เดินขึ้นมาได้ชั้นที่3ฮะเหนื่อยอยู่ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ทางเข้าของหน้าบ้านของ Einstein หรือคอนโดของ Einstein มากกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า บ้านนี้ทำให้คนอัจฉริยะได้ยังไง แต่ผมว่ามันดูมืดๆเนาะ นี่นะครับตรงหน้าเรานะครับ ตรงหน้าเราคือโต๊ะทำงานของคุณ Einstein นะครับ ที่ตอนเขาคิดถึงเรื่อง General Relativity และ Special Relativity Theory นะครับ เป็นทฤษฎีที่เกี่ยวกับการเดินทางด้วยความเร็วแสงและเวลาที่เปลี่ยนไปของแต่ละจุดนะครับ Einstein ใช้ชีวิตตอนที่เขาเรียกว่าอะไรโตแล้วนะครับ มาอยู่ที่นี่ทำงานนะฮะก็มีครอบครัวมีลูกครับ นี่เราอยู่ในห้องที่เขาใช้ชีวิตอยู่จริงๆนะครับ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นของบ้านเขานะครับ ไม่ใหญ่เลยนะครับ นี่นะฮะมีเท่านี้เอง ส่วนสองคนนี้นะครับเป็นพ่อแม่ของ Einstein นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสมัยเด็กๆเนี่ย Einstein แม้แต่5ขวบยังพูดไม่เก่งเลยจนโรงเรียนบอกว่าเด็กคนนี้สงสัยจะเรียนไม่ได้ละไม่ฉลาดมั้ง มองจากหน้าต่างลงไปนะครับ เป็นวิวของ Einstein นะครับ บ้านของ Einstein นะครับเนี่ย บรรยากาศก็ ดีนะครับ แล้วก็แสดงว่า Einstein เนี่ยเมื่อก่อนก็ มีเงินนิดนึง ค่อนข้างมีเงินนะครับ ไม่ใช่นิดนึงหรอก เพราะอยู่ค่อนข้างกลางเมืองเลยนะครับ เนี่ยห้องของเขา ก็ไล่ Family Tree นะครับหรือต้นไม้นะครับ ที่เป็นตระกูลของเขานะครับว่า ไล่มาจากไหนบ้างนะครับ จริงๆแล้วมีตั้งแต่ปี 1808 นะครับ เท่าที่เขาหาได้มา จนปัจจุบันนะครับตระกูล Einstein ก็ยังมีชีวิตอยู่บ้างบางคนนะครับ บางคนก็จากเราไปแล้วนะฮะ ตามที่นี่เลย แต่ถ้าอยากรู้ลึกนะครับ แนะนำให้ใช้ Google นะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะใช้เป็น <laughs> นี่นะครับผมก็สงสัยว่าน่าจะเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนเล็กมากนะครับ ผมว่าไม่เลยประมาณ 8 ตารางเมตรฮะเล็กเล็กจริงๆครับ 5 หรือ 8 ตารางเมตรนะเล็กมาก นี่นะครับ เมื่อกี้เข้าใจผิดนะครับ อันนี้ครับจริงๆเป็นห้องนอนเขานะครับ แต่ก็ไม่ใหญ่อยู่ดีครับ ประมาณไซส์3คูณ3คูณ5ตารางเมตรนะครับ3คูณ5นะฮะ แล้วก็เขาบอกโต๊ะนี้นะครับที่ป้าเขานั่งอยู่นะ เป็นโต๊ะที่ Einstein เนี่ยใช้ทำงานที่ออฟฟิศ ที่ตอนเขาทำงานเป็นพนักงานจด patent นะครับ อันนี้นะครับเป็นร้านขนมชื่อดังประจำเมืองนะครับ อยู่ใกล้กับโอทาวตรงหอนาฬิกานะครับ Confiserie Techeran นะครับ Confiserie Techeran หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวดูนะครับมีอะไรบ้างนี่ โอ้โห ของจริงนะฮะตอนแรกดูนึกว่าของปลอมนะครับ แต่ว่าเขาหยิบจากตรงนี้เลยนะครับ ที่โชว์ไว้ น่ากินฮะ ซ้ายเป็นเบเกอรี่นะครับ ขวาเป็น ช็อกโกแลตนะครับ น่ากินมากครับเดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกัน
One of this หนูว่าน่าจะเป็นเลมอนเค้กนะคะ
ส่วนรูปปั้นนี้นะครับ กลางเมืองนะครับ เป็นเทพีนะครับ ถือดาบ แล้วก็ถือตาชั่งแล้วก็ปิดตานะครับ เพราะว่าความยุติธรรมเนี่ยต้องเที่ยงตรงครับ ไม่เลือกใคร สวัสดีครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ถึงเมือง Annecy แล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Chez Ingal นะครับ เป็นหนึ่งในร้านที่มา Annecy ก็ต้องมานะ เพราะร้านใหญ่บรรยากาศดีมากนี่ดูข้างหลังผมนะฮะให้ดูก่อน โอ้บรรยากาศร้านนี่คึกคืนมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าเราสั่งอะไรดื่มและอะไรกินกันโอเคครับ
ในทีในใจแล้วเนี่ย นอนเลยนอนโต๊ะเลยไม่เป็นไรนอน
ต้องบอกว่าเมนูไวน์ที่นี่นะครับ ราคาก็ไม่แรงมากนะครับ ผมว่า โดยรวมแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายน่าจะถูกกว่าฝั่งสวิสเยอะเลยฮะ
ก็ยังไม่เอาเยอะ
อันนี้เป็น bone marrow กับเห็ด porcini นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ main course นะครับเป็น côte de bœuf นะครับ ก่อนที่เราจะลุยทานข้าวกันนะครับ วันนี้นะครับไวน์ของเรานะครับมาจาก Savigny-lès-Beaune นะครับ
เราบอกว่าพอแล้วนี่ใช่ป่ะ
ก็ กลิ่นนะครับ on the nose นะครับเชอร์รี่นะครับ kirsch ครับ raspberry ครับ ออกเป็น fruit forward นะครับ
คว่ำเลยลูก ไม่ถึง
กามิ
มีโอ๊ก
แซนด์วิชอาม่า
ที่ไม่แรงมากนะครับ มีทานินที่ค่อนข้าง rounded
ชอบปะ
วันนี้เป็น
แซนด์วิชอาม่า
red meat นะครับ ก็จะ pair ด้วยกันได้ดีเลย นี่นะครับ สั่งเป็น côte de bœuf นะครับ หรือเป็น prime rib นะครับ1กิโลนะ medium rare นะครับ อาหารไม่ช้านะครับ ที่นี่อาหารมาค่อนข้างเร็วเลยฮะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะครับ มีความนุ่มนะฮะ เนื้อไม่มันเลยนะครับ เนื้อที่เนี่ย รสชาติเนื้อไม่ได้แรงมาก ค่อนข้างหมายนะครับ
ที่นี่กินขาด
แต่ก็
เป็นฝ่าย
เนื้อไม่เหนียวเลยครับ มีความนุ่มด้วย นี่นะครับทุกคน bone marrow นะครับ กับเห็ด porcini นะครับ แล้วก็มี truffle salt มาให้ด้วยนะครับ เราต้องจิ้มกับ truffle salt นิดนึงไม่งั้นจะมันเลี่ยนเกินไปนะครับ มันเค็มนัวๆครับ ทานกับไวน์อร่อยครับผม เติมไวน์แดงเข้าไปหน่อยนะครับ เป็นสิ่งที่เข้ากันมากเลยครับผมกับ ตัวเบอร์กันดี้ตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเบอร์กันดี้ที่มีทานินค่อนข้างใช้ได้เลยทีเดียวครับ ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆถึงสูงนะครับ